ลูกบล็อกคืออะไรและมีแบบไหนบ้าง ลูกบล็อกนะคะ ถ้าอธิบายง่ายๆเลยเนี่ยก็คือไว้ขันกับสกรูน็อตซึ่งด้านหนึ่งของมันนะคะ ก็จะเป็น6เหลี่ยมไม่ก็ 12 เหลี่ยม หรือว่าเป็นรูปทรงที่เราจะไว้ขันกับสกรูน็อตตัวนั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งของลูกบล็อกเนี่ยก็จะเป็นตูดสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อไว้ใช้กับพวกด้ามฟรี ด้ามเลื่อนหรือว่าด้ามบล็อกนั่นเอง ถ้างั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ ลูกบล็อกนะคะ6เหลี่ยมก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อันนี้ 12 เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือลูกบล็อกสั้นนะคะ คราวนี้ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นตูดสี่เหลี่ยม ถ้าเรามองดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่ารูมันไม่เท่ากัน อันนี้คือรู4หุน และอันนี้ก็คือรู6หุนคำถามก็คือ อ้าว แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอารู4หุนไป แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องการให้มันเป็นรู6หุนเนี่ย จะทำยังไง มันมีลูกบล็อกเนี่ยที่ขนาดเท่านี้ รู6เหลี่ยม แล้วก็เป็นรู6หุนหรือเปล่า แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีนะคะ เราก็จะมีตัวช่วย ก็คือตัวนี้เรียกว่าข้อลด ข้อลดก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเอา มันก็คือเหมือนเป็นอะแดปเตอร์นะคะ ที่สามารถต่อเข้ามา กับรูตัวนี้และแปลงมาเป็น6หุนได้ เพราะว่าตัวนี้มันเรียกว่าข้อลดจาก6หุนมา4หุนนั่นเอง ก็คือมาใส่กับลูกบล็อกรู4หุนอันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจนนี่เอามาให้ดูที่เป็นรู6หุน อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มันเป็นรู4หุนล่ะ เราอะสามารถทำได้ไหม ก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเรียกว่าข้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าเพิ่มจากรู4หุนมา6หุน เพื่อใส่เป็นอะแดปเตอร์ ก็จะสามารถแปลงจาก6หุนมาเป็น4หุนได้นั่นเองค่ะ เมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ อันนี้คือลูกบล็อกสั้น แต่ว่าเราก็จะมีลูกบล็อกยาวเหมือนกัน เห็นไหมคะว่ารูปทรงเนี่ยมันจะยาวกว่า แต่ลูกบล็อกยาวก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คือจะมี6เหลี่ยมหรือว่า12เหลี่ยมนะคะ แล้วก็รูก็คือจะเป็น สี่เหลี่ยมตูสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้คือรู4หุน เมื่อกี้เราเห็นพวกลูกบล็อกธรรมดากันไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่าลูกบล็อกเดือย อันนี้ลูกบล็อกเดือยสั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกบล็อกเดือยยาว อันนี้เป็นลูกบล็อกเดือยที่เป็นหกเหลี่ยม ก็คือไว้ขันพวกอย่างเช่นน็อตหัวจมอะไรอย่างนี้นั่นเอง และตูดของมันนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตามเดิมค่ะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้มีหลากหลายชื่อมากเลยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันเรียกว่าลูกบล็อกทอล์กนะคะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะเรียกว่าลูกบล็อกหัวดาว ลูกบล็อกจีบอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวนี้ไม่เหมือนกับตัวแรกที่เอามาให้ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้จะออกเป็นแบบหัวดาว แต่ว่าตัวแรกที่เอามาให้ดูนะคะ จะเป็นแบบหกเหลี่ยม นี่เห็นไหมคะ ดูความแตกต่าง อันนี้นะคะจะเป็นลูกบล็อกทอล์กแบบที่มันเป็นรู แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกบล็อกทอล์กเดือยโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งตัวนี้ก็มีหลากหลายชื่อเหมือนกัน ลูกบล็อกทอล์กเดือยโผล่หรือว่าลูกบล็อกดอกจัน ลูกบล็อกหัวดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเรียกว่าอะไร แต่ว่าจริงๆชื่อของมันก็คือลูกบล็อกทอล์กเดือยโผล่นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือจะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้ที่เอามาให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าเห็นไหมคะว่าอันเนี้ยมันแบบเป็นรูปทรงแบบดาวๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบหกเหลี่ยม สองตัวเนี้ยไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่เอามาให้ดูในวันนี้ก็คือจะเป็นลูกบล็อกหน้าตาสีดำแบบอย่างนี้เลย อันนี้เรียกว่าลูกบล็อกลมนะคะ ลูกบล็อกลมเนี่ยก็จะมี 2 แบบนี้คือลูกบล็อกลมสั้น แล้วก็จะมีลูกบล็อกลมยาว ก็จะมีทั้ง6เหลี่ยม 12 เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เหมือนกันก็คือจะเป็นรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างใต้ คราวนี้ความแตกต่างระหว่างลูกบล็อกลมกับลูกบล็อกธรรมดาทั่วไปแบบอย่างนี้ก็คือลูกบล็อกอันนี้นะคะ ไว้ใช้กับพวกงานลมนะคะ เป็นเน้นเป็นพวกงานหนัก อย่างเช่น งานยานยนต์ งานประกอบ หรือว่างานซ่อมบำรุงเครื่องจักรงานอะไรที่มันต้องใช้แรงเยอะๆนะคะ ส่วนใหญ่ลูกบล็อกลมก็จะมาเป็นสีดำๆแล้วก็หนาๆแบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากพวกลูกบล็อกธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าราคาพวกลูกบล็อกลมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะราคาสูงกว่าพวกลูกบล็อกธรรมดา ไม่ใช่ว่าทุกงานเราคิดว่าเราต้องใช้ลูกบล็อกลมเพราะคิดว่ามันหนากว่ามันต้องดีกว่ามันต้องแข็งแรงกว่าไม่ใช่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเลือกลูกบล็อกนะคะ ให้เหมาะสมกับหน้างานของเราค่ะ